มาดูความน่ารักของเด็กๆหยอกเย้ากัน วันเสาร์นี้นะจ๊ะดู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 แม่มณีก็อยากมีส่วนร่วมเหรอลูกแม่มณีก็อยากมีส่วนร่วมกับเด็กๆเหรอ เอออ้าวอ้าวเขาให้รับเล็บ เขาไม่ได้ให้รับหัวกัน เออรับเล็บลูกรับเล็บนะเออเหมือนแม่ทำนะเห็นไหมนะเหมือนแม่นีทำอ่ะลูกอืมเอออ่ะอ่ะเอาประลองกำลังตึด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 เอออ่ะลูกอ่ะอ่ะสอนลูกสอนลูกอย่าเกี่ยวลูกนะเล็บหนูยาวนะ เล็บหนูยาวนะแม่มณีเดี๋ยวโดนลูกไอ้ยา เดี๋ยวโดนลูกเออ นั่นน่ะอย่าทำกันแรงลูกอย่าทำกันแรงเอออยู่ใครอยู่มันนะอย่าหยอกกันแรง อืมไอ้ยาเออเฮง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 เสริมสวยลูกแต่งตัวเหรอ เฮงเฮงลูกแม่มณีของแท้นี่ต้องแต่งตัวอย่างนี้ ต้องแต่งตัวอย่างนี้แต่งตัวสวยๆนี่แต่งตัว แต่งตัวกับบอแม่นสำอางนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่ตีลังกาตีลังกาหงายเงิบ <laughs> ดูสาม ชีวิตแม่ลูกมีความสุขนะคะเด็กๆ อืม รักลูกรักลูกรักลูกจ้า